ต่ายชุติมาออกมาแจ้งแล้วต่ายชุติมาแจ้งทันที หลังเพจเปิดโฉมหน้าหนุ่มขอแต่งงานต่ายชุติมาเคยออกมาพูดในรายการหนึ่งว่า เคยมีชายหนุ่มขอเธอแต่งงานแล้ว แต่เธอกลับปฏิเสธไป และต่อมาเธอได้ลงรูปคู่กับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งพร้อมซบไหล่แนบชิด จนทำให้เกิดความสงสัยว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันนะ ล่าสุดต่ายชุติมาก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงด่วน ผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว หลังเจอข่าวมั่วที่หยิบภาพของเธอกับหนุ่มคนหนึ่งไปทำข่าว พร้อมแคปชั่นทำนองว่า เปิดหน้าหนุ่มที่ขอต่ายแต่งงาน ซึ่งงานนี้ต่ายก็ได้แคปภาพดังกล่าว ออกมาชี้แจงทันที พร้อมเขียนข้อความระบุไว้เพียงสั้นๆว่า มั่วไปได้เรื่อยๆ